สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car365 ทุกท่าน วันนี้ผมก็มีภาพ render ของเจ้า New Toyota Fortuner ใหม่ปี 2020 มาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก็ได้มีการถ่ายภาพ spy shot ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Toyota Hilux Revo และก็ Toyota Fortuner ใหม่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเจ้ารูปภาพต่างๆ เหล่านั้นก็ได้มีการปิดรูปร่างหน้าตาต่างๆทำให้เรานั้นไม่สามารถเห็นอะไรได้มากมายนัก แต่วันนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ koeka.ru จากประเทศรัสเซียนะครับ ก็ได้นำภาพหลุดที่เขาจับได้ต่างๆ นานาทำออกมาเป็นภาพ render มาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ซึ่งก็ขอย้ำไว้ก่อนเลยนะครับว่าภาพที่หลุดออกมานี้เป็นภาพ render ของทางเว็บไซต์นี้เฉยๆนะครับ ยังไม่ใช่โฉมนี้ที่จะเอาเข้ามาจำหน่ายแต่อย่างใด แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับว่ารูปร่างหน้าตาของ Fortuner ใหม่ตัวนี้ มันก็จะออกมาลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นั่นแหละครับ โดยด้านหน้าของเจ้า Fortuner ใหม่ตัวนี้นะครับ ตรงกระจังหน้านั้นก็จะถูกบีบเล็กขึ้นไปนิดหน่อย แล้วก็จะเสริมตรงชายกันชนด้านล่างนั้นให้มันดูใหญ่หนาบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ จากภาพ render ตัวนี้ผมก็สังเกตได้ว่ามันก็จะคล้ายกับ All New Toyota Harrier ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านี่ ผมว่าทาง Toyota นั้นเขาคงจะคิดออกแบบดีไซน์มาโฉมแบบนี้ใหม่กันหมดเลยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันไปหมดทั้งค่ายเลย โดยทางไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED ที่มีไฟ Daytime Running Light อยู่ภายในโคม มองไปมองมานะครับ ผมก็ว่าคล้ายกับ Harrier มาก แล้วก็คล้ายกับ Toyota Altis ด้วยนะครับเนี่ย ส่วนถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบกลมๆ คาดว่าจะเป็นแบบ LED ซะด้วย ส่วนถัดขึ้นไปด้านหลังหน่อยนะครับ ตรงเสา A เสา B เสา C นั้นแล้วก็หลังคาก็จะเป็นแบบสีดำทำให้ดูหรูหราแบบสปอร์ต มีราวหลังคามาให้กันด้วย ส่วนตรงล้อแม็กนี้นะครับก็ยังคงเป็นแบบลายเก่าอยู่ ซึ่งเปิดตัวมาจริงแล้ว ผมก็คาดว่าน่าจะไม่ใช่ลายนี้หรอกนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่ไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ
Okay.
มาดูกันต่อด้านหลังและด้านข้าง ซึ่งทางด้านข้างนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยครับ ยังเป็นแบบโฉมเดิมอยู่ แต่ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นสีดำแล้วก็ยื่นยาวออกมานิดหน่อย ส่วนด้านไฟท้าย ฝากระโปรงท้ายนั้นก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ตรงไฟท้ายนี่อาจจะมีการเปลี่ยนรายละเอียดภายในโคมไฟเล็กๆน้อยๆแต่จากทางภาพ render ตัวนี้แล้วครับ ตรงคิ้วไฟทับทิมด้านหลังนี่ก็ถูกออกแบบใหม่ให้เป็นตัว L ยาวทำให้ดูแล้วมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น บางคนที่มองว่าสวยก็สวย บางคนที่บอกไม่สวยนี่ทำไมมันรกเกินไปจังวะเนี่ยแต่ก็เอาเถอะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแค่เพียงภาพ render ในจินตนาการของผู้ออกแบบเขาเท่านั้นนะครับ ตัวจริงนี่ถ้าหากเปิดตัวมาแล้วอาจจะสวยมากกว่านี้ก็เป็นได้
Okay.
ส่วนรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออปชันนู่นนี่นั่นด้านในนะครับ ตัวผมเองนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นรูปแบบของ Toyota Safety Sense นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นั้นก็เคยถูกใส่มาแล้วใน Toyota Altis Toyota CHR ก็ไม่น่าแปลกใจไปนะครับ ที่เจ้า Toyota Safety Sense ตัวนี้จะมาอยู่ใน Fortuner ใหม่ตัวนี้กันด้วย เพราะว่าถ้าไม่เอามานี่ไม่งั้นสู้คู่แข่งเขาไม่ได้อย่างแน่นอนนี่สู้ Pajero ไม่ได้เลยนะครับ โดย Toyota Safety Sense ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ปรับความเร็วตามรถแปรผันคันข้างหน้า มีระบบควบคุมพวงมาลัย ไม่ให้ออกนอกเลน มีระบบเตือนด้านหน้าด้านหลัง ระบบเบรกอัตโนมัติ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ จะถูกยัดเข้ามาใน Toyota Fortuner ตัวนี้กันด้วย ยังไงใครที่ยังไม่รีบร้อนจะออกรถก็รอกันก่อนได้เลยนะครับ
Okay.
ซึ่งกำหนดการเปิดตัวของเจ้า New Toyota Fortuner นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Toyota Hilux Revo นั่นแหละครับ นั่นก็อยู่ในช่วงกลางปี 2020 นี้นี่เองในประเทศไทย ซึ่งกำหนดการเดิมนะครับ ทางสื่อต่างๆ นานาเขาก็คาดว่าน่าจะเปิดตัวกันภายในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นแหละครับ ก็คาดว่าน่าจะมาพร้อมกับงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่ถูกเลื่อนมาตั้งแต่เดือนมีนามาปลายเดือนพฤษภานี้กันด้วย ยังไงแล้ว ผมก็ขอลุ้นให้งานมอเตอร์โชว์นี้สามารถจัดงานได้นะครับ เพราะว่าจะได้มีรถใหม่ๆ มาเปิดตัวกันอย่างมากมาย ช่องผมก็จะได้มีคลิปทำมาให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพ render ของเจ้า New Toyota Fortuner ใหม่ตัวนี้ คิดว่าหน้าตาแบบนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าหน้าตาของ Fortuner ใหม่นั้นจะออกไปแนวทางใด ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ